ครับสวัสดีครับพี่แอฟ
น้องขนลุกเลยเพราะวันนี้เห็นแม่แอฟสวย
อะไร
คนลุกนี่มันดีหรือไม่ดีนะ
นี่ มาพร้อมไหมครับกล้องพร้อมไหม
มา ห้าสี่สามสองพี่แอฟครับวันนี้บัตรนี้มันจึ้งยังไงบ้างครับ ยู โอ บี กับ แคมเปญนี้
โอ้โฮ สำหรับ งานวันนี้นะคะแอฟรู้สึกว่า
ครับ
อันเนี้ยจะต้องเป็นแบบว่าที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักเดินทางทุกๆคนเลยค่ะ
จ้ะ อืม
แอฟเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เดินทางบ่อยนะคะแล้วก็ไหนๆเราจะเดินทางแล้วเนี่ย
อืม อืม
ถ้าใครมองหาประสบการณ์การเดินทางที่น่าประทับใจ
จ้ะ
รวมถึงสิทธิประโยชน์ที่คุ้มค่ามากๆ ก็ต้องบัตรนี้เลยค่ะเป็นการ
อืม
co-brand นะคะ ระหว่าง ยู โอ บี นะคะ
อืม
กับ Singapore Airlines ค่ะ
อืม
ก็เลยออกมาเป็นบัตร เอ่อ ยู โอ บี KrisFlyer ค่ะ
จ้ะเมื่อกี้เห็นพี่แอฟได้โชว์ก็เหมือนแบบได้แสดงว่าเราจะได้รับเอ่อการบริการอะไรบ้างใช่ไหมครับเออ
โอ้โฮ การบริการต้องเรียกว่าสุด Exclusive เนี่ยเมื่อกี้คุยกับเขาแล้วว่า
เออ
แอฟจะสมัครแล้วนะคะ เพราะจริงๆ
<laughs>
อันเนี้ยสำหรับคนที่มีบัตร ยู โอ บี เดิมอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าสมัครใหม่ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็จะได้สิทธิประโยชน์ตอน เอ่อ ตอน ตอนแรกเริ่มที่สมัครเนี่ยเหมือนกันเลย ถึงแม้ใครมีบัตร
จ้ะ
ยู โอ บี อยู่แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์นี้เหมือนกันค่ะ
อืม จ้ะ
คือเอาเป็นว่า ได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนเริ่มเดินทางอุ่นใจได้เลยว่า
อืม
ถ้าคุณมีบัตรนี้เนี่ยคุณจะได้รับ เอ่อ ประกันการเดินทางทั้งผู้ที่ถือบัตรแล้วก็ผู้ที่ร่วมเดินทางนะคะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ เอ่อ มีรถลิมูซีนมารับนี่บริการฟรีนะคะสำหรับลิมูซีนก็
เฮ้ย
สาม ครั้งต่อปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเข้ามาถึงที่ airport นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์เช็คอินพิเศษ
อืม
นะคะ แล้วก็อันนี้ที่บอกว่า อุ๊ย อันเนี้ยลูกสาวต้องชอบมากเลยก็คือสามารถได้รับอาหารนะคะ
อ่า
ก็สำหรับ
อ๋อ
เอ่อ ได้รับอาหารกับร้านอาหารที่เขาร่วมรายการค่ะแล้วก็อันนี้ในส่วนที่คุณผู้หญิงทั้งหลายต้องชอบมากคือช้อปปิ้งก็จะมีส่วนลดพิเศษนะคะ
จ้ะอ่า อืม
แล้วก็มีการสะสมไมล์พิเศษ คือถ้าเกิดว่าใช้จ่ายครบ หนึ่งล้านบาทเนี่ย รับไปเลย สองหมื่นห้าพัน
อืม
ไมล์ค่ะ
ทริปหน้าพี่แอฟต้องพร้อมกับตรงนี้ต้องบินตรงนี้แน่นอนหนูมั่นใจ
อ่ะ อันนี้คือแบบตอนนี้ plan เต็มเลยค่ะ plan แบบว่าทริปสั้นทริปยาวค่ะ
<laughs> ค่ะอ่าเอาฝากสำนักเดินทางหรือว่าคนที่ชอบอะไรแบบนี้หน่อยละกัน
ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบัตรนะคะยู
จ้ะ
โอ บี KrisFlyer ค่ะ ก็รับรองว่าทุกคนจะได้รับการบริการแล้วก็สิทธิพิเศษ
เรื่อง เรื่อง
สิทธิพิเศษแบบ Exclusive เลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะคะสำหรับการสมัครใหม่เนี่ยก็เพียงแค่ใช้จ่าย ห้าหมื่น บาทนะคะ รับไปเลย สองหมื่น ไมล์ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะแอฟรู้สึกว่าพิเศษมากๆเลยอยากให้รีบมาสมัครกันเยอะๆค่ะ
จ้าพี่แอฟอยากให้รีวิวลูกสาวงานวันเด็กนิดนึงค่ะ
ที่ผ่านมา
ผลงานการเดินแบบเป็นครั้งแรก
<laughs> แบบ
เออ
โอ้โห เต็มที่มากๆค่ะ คือแม่ไม่ได้ครึ่งเลยค่ะ
อ่า
มี train ไหมครับพี่แอฟค่ะ
ค่ะ
มี train ไหมคะ
ต้อง train ไหมคะ
โอ๊ยไม่กล้าค่ะ
อ่า
แม่คือแม่ไม่ต้องแตะเลยค่ะ ไม่ต้อง train เลยค่ะแล้วก็คือเขาไปถึงเนี่ยปีใหม่เขาจริงๆเขาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเขาก็จะชอบคุยกับ
เออ เออ อืม
organizer เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออเดี๋ยวจะให้ไปตรงไหน
อืม
pose ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะคุยเอง
อืม
คุย
เออ
ค่ะแม่แม่ไม่
รายละเอียดกันเอง
เรียกว่าน้องมือ
ต้องยุ่ง
ทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย
อาชีพเหมือนกันนะ
ใช่เขาเขาชอบเขาเขาเป็นโรคเขาเป็นโรคชอบฟัง brief อะค่ะเออเขาก็แบบแม่ก็ฟังอยู่ด้วยห่าง
อ่า อืม
เมื่อ
เขาดู ref จาก
แสดงว่า
วานมี
ใครไหมครับพี่แอฟค่ะดู
ๆค่ะ
ดู reference จากใครไหมว่าจะเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
reference จากใครไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยให้เขาดู
วันนั้นมีการพูดมีอะไรอย่างนี้ก็คือบนเวที
<laughs>
on stage ดีมากเลยสำหรับน้องปีใหม่อะไรอย่างนี้
จริงๆอะการตอบคำถามอะค่ะก็ก็มีคุยกันก่อนแล้ว
อืม
อืม
ก่อนขึ้น แต่พอขึ้นเวทีเขาก็ตอบอีกอย่างหนึ่งไปเลยค่ะเขาก็เขาก็คิดอีกอย่างหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่เขาตอบอะมันตรงกับงานมากกว่าที่ที่
เออ เออ อืมที่ brief กับแม่
ที่คุยกับเราเสียอีกอะไรเงี้ยก็เลยเออใช้ได้
<laughs> เออ อ่าจริงๆภูมิใจในน้องไหมครับเพราะว่าน้องแบบดูมืออาชีพแล้วก็โตมากๆในการทำงานครั้งแรกแบบนี้เออ
<chuckles> เออจริงๆมันมันเป็นความภูมิใจแหละค่ะแต่ภูมิใจในแง่ที่ว่าเขามีความสุขและความมั่นใจในการ
จ้ะ อืม
ในการทำงานในการออกมาเจอพบปะผู้คนพบปะพี่ๆเพื่อนๆอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
เออ ค่ะ อืมเออ เออย้อนไปตอนแรกพี่แอฟหนักใจไหมว่าเออต้องรับงานแล้วลูกก็ฉายเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบการตัดสินใจมันยากขนาดไหน
เดินแบบฉายเดียว
จริงๆคือเนื่องจากว่าพอปีใหม่โตแล้วอะค่ะมันก็ค่อนข้างง่ายกว่าตอนเด็กๆเพราะตอนเด็กๆเราก็ต้องแบบ
อ่า จ้ะ
ก็ต้องวัดใจกันว่าว่าเขาบอกว่าเขาอยากทำแล้วเขาพร้อมแต่ถึงเวลาหน้างานจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาพร้อมขนาดไหนเขาจะตื่นเต้นกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอเขาโตแล้ว
อ่า อ่า อืม อืม
เขาสื่อสารกันได้ตรงๆแล้วอันไหนเขาอยากทำเขาก็บอกอันไหนไม่อยากทำ
ค่ะ อ่า
ไม่ไม่พร้อมเขาก็จะบอกแต่อันนี้เขาก็ถามปุ๊บเขาก็ตอบปั๊บเลยค่ะอันนี้เดินแฟชั่นโชว์นะลูกโอเคไหม
ได้ค่ะ เออ
ได้ค่ะ
เออ
<chuckles> พอไปถึงงานก็เวทีเป็นงี้โอเคค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ค่ะคือพอเขามีความสุขมีความมั่นใจคือเราคนเป็นแม่ก็สบายใจไปด้วย
อืมตอนอยู่หน้าเวทีลุ้นไหมคะหรือว่าแบบจะยังไงนะมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อลุ้นลุ้นให้หันมามองแม่บ้าง
กลัวคุณแม่กังวลไหม
หรือว่าคุณแม่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดน้องพีก่อนน้องพีก่อนเอาใจช่วยครอบครัวพี่บี
<laughs>
เออ
ม
อันนี้ก็แฟนคลับเหมือนกัน
อืม
เออ
แฟนคลับเหมือนกัน
ให้ให้
อืม
ค่ะ
คะแนนน้องปีใหม่เท่าไหร่ครับสำหรับในฐานะคนเป็นแม่สำหรับงานเดินแบบครั้งแรกของน้องที่จัดการเองหมดทุกอย่าง
จริงๆปีก็เดินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะแต่ว่าอาจจะห่างหายไปสักพักหนึ่งตั้งแต่โควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ค่อยมีงานอีเวนต์อันนี้ก็ถือว่าห่างหายไปนานแล้วก็เป็นงานกลับมาเดินสำหรับการเป็นเด็กโตอะ
อืม จ้ะ จ้ะเออ
เขาก็ยังไงก็ให้คะแนนเต็มอยู่แล้วค่ะ
อ่า
คือให้คะแนนบอกบอกเขาตลอดเลยว่าเวลาทำอะไรให้คะแนนในส่วนของความตั้งใจ
จ้ะอืมจ็อบจ็อบต่อไปมาแน่นอนอีเวนต์ต่ออีเวนต์หน้าน่าจะไปได้ต่อได้แล้วหรือยังไงแม่
ก็ก็แล้วแต่ค่ะดูตามความเหมาะสมพอดีอันนี้เป็นเป็นงานวันเด็ก
เอา อืม
ก็คิดว่ามันก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวค่ะสำหรับ
ก็เหมาะ ลงตัว อืมจ้ะ
หมายหมายหมายความ
งานวันเด็ก
ใน
หมายความว่าตอนนี้คือความชอบของเขาคืองานในวงการบันเทิงไปเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
ก็เขาเขาชอบเพราะว่าเขาคุ้นเคยมากับเราตั้งแต่เด็กๆมั้งคะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มากับแอฟเขาก็ไม่ค่อยได้เสพสื่ออะไรตรงนี้สักเท่าไหร่
ด้วยตอนนี้คือเขาไม่ช่วงที่เขาเลือกไหมคะหรือว่าเขาก็เลือกแล้วหรือว่ายังไง
ค้นหาตัวเอง
เออมันเหมือนเป็นงานอดิเรกมากกว่าค่ะอืมยังไงหลักๆก็มีเรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆแต่ว่าเราก็เลือกทำอะไรที่มันเป็นระยะสั้นนะคะแบบถ่ายโฆษณามางานอีเวนต์หรืออะไรอะค่ะ
มีงานติดต่อมาเยอะไหมพี่
อืม
งานหน้าเดินกับคุณแม่เลยไหมคะ
เราก็ต้อง ค่ะ
งานหน้าเดินกับคุณแม่
แม่
เครื่องเพชรอะไรอย่างนี้
เลยไหมคะ
ถ้าเดินกับแม่แม่ต้องเป็นคนหนักใจ <laughs> เพราะว่าแม่ไม่รู้จะโพสอะไรเพราะลูกโพสไปหมดแล้ว
การการเลือกรับงานให้ให้น้องปีใหม่เองต้องคำนึงถึงอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่แอฟ
อ่า
เรื่องวันเลยค่ะ
อืม
หมายหมายถึงว่าวันที่ไม่ติดเรียน
อ่า
<laughs> อันเนี้ยคือหลักๆเลยค่ะเบื้องเบื้องต้นค่ะแล้วก็กับลักษณะการทำงานที่มันต้องไม่ฝืนธรรมชาติเขา
อืม จ้ะอ่าแต่อย่างงานวันนั้นก็มี moment น่ารักครอบครัวคุณปู่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนก็ชอบชอบช็อตนี้เหมือนกันพี่อัพอยากพูดถึงตรงนี้นิดนึงค่ะเออ
คุณปู คุณพ่ออะไร เชียร์
อ๋อค่ะก็
เออ
เอ่อพอดีก็ที่งานก็บอกว่าแบบเหมือนครอบครัวมาเชียร์ได้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ทราบเบื้องต้นอยู่แล้วค่ะว่าว่าคุณปู่จะไปเชียร์ค่ะ
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ อืมค่ะก็น่ารักก็แบบหลายคนเห็น feedback ไหมคะได้อ่านไหมว่าเออมันน่ารักนะมากันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
ใน moment ที่หลายๆคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือแอฟว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนพร้อมแล้วก็เต็มที่ที่จะทำยังไงก็ได้ให้ปีใหม่
อืม
happy อะค่ะซึ่งวันนั้นเขาก็
อืม
happy จริงๆค่ะ
กำลังใจลูกสาวเนาะโอ้
ใช่ใช่ค่ะ
จ้ะ อ่าไปกันที่เรื่อง
ละคร
<laughs> ซีรีส์เขาบอกว่า
ที่แบบ
จูบจริงนะ
เออ
<laughs> ใช่ไหมคะ
มีหลายคนกรี๊ดสลบไปแล้วหน้าจอ
เลิฟซีนครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
อ่ะเราอาฉาก love scene เป็นยังไงพี่แอฟ่
เอ อก็อย่างน้อยรู้ว่ามีคนดูเยอะก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
พี่เอฟได้ดูเองย้อนหลังไหมว่าเขินไหมตอนได้ดูเองในออกหน้าจอแล้ว
เอาจริงๆมันถ่ายนานจนลืมไปแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราถ่ายแบบ
อะไรกัน
หมายถึงรายละเอียดของฉากมันมีอะไรบ้างเล่นกันไปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ได้ย้อนกลับไปดูก็แบบอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
กลับมาดูจริงๆกลับมาดู
<laughs> ค่ะ
จริง
ใหม่ว่ามันเขินเขินจริงใช่ไหมพี่แอม
เออ
ตอนถ่ายไม่เขิน
ตอนถ่ายเหรอก็ก็เขินตามปกติหมายถึงว่าเหมือนเหมือนการทำงานทั่วๆไปอะค่ะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ อืม อ่า แต่ในวันที่ดูสถานะมันเปลี่ยนมันเขินกว่าเดิมนิดนึงไหมครับพี่แอฟ
ๆจริงๆฉากนั้น
เออก็คือความรู้สึกมันก็อาจจะเปลี่ยนค่ะตอนกลับไปดูเพราะว่าเอาจริงๆตอนนั้นก็ก็เหมือนเป็นเอ่อ
อ่าอ่า
partner การทำงานปกติ
ค่ะ เออเออแต่ตอนนี้เขินกว่านิดนึง
อ่ะ
มีว้าวกันไหมครับ <laughs> แบบว่าตกใจว่าเราทำได้ถึงขนาดนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันนานมาก
อย่าใช้คำว่าขนาดนั้น มันก็ปกติของซีรีส์
อ่
ปกติของละค
เอ
า
ร
อซึ่งซึ่ง
เออ
จริงๆเนี่ย
แอฟว่า อันนี้ต้องพอพอได้ย้อนกลับไปดูนะคะ รู้สึกอยากจะขอบคุณผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับมากๆเลยนะคะ
อืม
พี่เขตกับพี่เพชรนะคะว่าเขาทำออกมาได้แบบ
จ้ะ
สำหรับแอฟนะคะ
อืม
รู้สึกว่าเป็นเลิฟซีนที่
ค่ะ
ที่มัน มันมันน่ารักมันซาบซึ้ง
อืมจ้ะ
ค่ะ แล้วก็ภาพสวยแสงสวย
เออ
ทุกอย่างจังหวะหรือ dialogue หรืออะไรแอฟรู้สึกคือคือต้องยอมรับว่ามันมีการปรับมาจากจากเวอร์ชัน
อืม
original
จ้ะ
ซึ่งแอฟรู้สึกว่าเอ้ยเราปรับกันได้แบบลงตัว
อืมจ้ะหลังจากดูคุณนนกุลเขามีแบบส่งมา recap ไหมคะว่าโอ้พี่เป็นยังไงบ้าง <laughs> แบบว่ามีมี feedback ทันทีเลยไหมคะหรือว่าพี่แอฟส่งไปหาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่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 ได้ไม่ไม่ได้คอมเมนต์
หรือดูได้ ไม่มีใช่ไหมคะ <laughs> เออ
แต่คนรอบตัวแซวไหมคะพี่แอฟกับฉากนี้
ก็ค่ะก็มีค่ะ
ค่ะ
หนักเลยไหมครับพี่แอฟ
แซวเพื่อน ก็เพื่อนเพื่อนก็แซวเพื่อนแซว
เออ
เพื่อนแซวแต่แบบเอ้ยบางอย่างก็คิดเองนะเพราะตอนนั้นไม่ได้สนิทกันค่ะ
ยังไม่อะไรอ่า อ่า
ค่ะ
จริงๆแค่แค่นั้นจริงๆแล้ว
แปลว่าเล่นเก่งเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นไม่ได้สนิทกัน
เอ อ
มันยังมีต่ออะไรอีกมากกว่านี้ไหมครับหรือว่าอันนั้นก็จิ้นแล้วครับสำหรับตัวเรา
อืม
ต่อค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูต่อค่ะ
<laughs> ยังมีความฟินเพิ่มเติม
มีค่ะมีค่ะมีแน่นอน
ค่ะ
จริงๆเวลา
ค่ะอยากให้ติดตามกันจนจบค่ะ
จ๋า
เวลาถ่ายทำ love scene แบบเนี้ยค่ะแม่แอฟผู้กำกับเขา brief ยังไงอะคะแม่แอฟ
brief ละเอียดเลยค่ะเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ละเอียดเดี๋ยวแอฟไม่เล่นเลยค่ะ
อ่า
เออ ย้อนย้อนกลับไปความทำไมวันนั้นพี่แอฟถึงเลือกที่จะแบบ เออแสดงจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆพี่แอฟก็มีเงื่อนไขอยู่แบบระดับหนึ่ง
ค่ะคือไม่ อาอาจจะไม่ได้กล้าพูดว่าจะเล่น เล่นเลิฟซีนจริงไปทุกเรื่องนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ก็เริ่มมาตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
แอฟว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับบทว่ามันสมเหตุสมผลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความสบายใจกับผู้เล่นอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็มีส่วน
จ้ะเดี๋ยวตอนนั้นรู้สึก อ่า เหมือนตอนนั้นเราก็รู้สึกสบายใจกับน้องระดับหนึ่งในในเวลานั้น
ใช่ค่ะใช่คืออย่างน้อยเราต้องเชื่อมั่นว่าว่าผู้แสดง
เออเออเออ
partner เรามีความเป็นมืออาชีพแล้วเราก็
จ้ะ
happy ในการทำงานร่วมกัน
อ่า
แอปมี limit เรื่องนี้ยังไงบ้างคะมีมี limit เรื่องเลิฟ
อะอะไรนะ
limit
ซีนมากมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
อย่างที่บอกค่ะก็คงดูตามความเหมาะสมว่าว่าในบทมันมันขนาดหมายถึงว่ามันมีความจำเป็นอะถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นจำเป็นก็
เออ
ก็อาจหรือว่าทำไปแล้วไม่ได้มีความหมายก็อาจจะไม่ทำแต่อย่างเรื่องเนี้ยมันมันเป็นเรื่องรัก
อืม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  ได้ครับ ค่ะ
โดยตรงเลยอะค่ะแล้วก็ การหมายถึงเลิฟซีนของพระเอกนางเอก ครั้งแรกมันก็เหมือนเป็นปมทำให้ผูกมาในการดำเนินเรื่องต่อๆมาด้วย
อืม อืม ค่ะ
กี่ take คะแม่วันนั้น กี่ take คะ
<laughs>
โอ๊ยระดับนี้แล้ว
จำไม่ได้
นานแล้วเนาะมานานแล้วใช่
แต่
ระดับ
ไหมแม่
อันนี้ไม่นาน
ระดับนี้คือจำไม่ได้
เออ
แต่อันนี้ไม่นานครับถ่ายแบบคู่ครับเปิดก่อนคู่แรกเลยสำหรับวาเลนไทน์
เออ
โปรโมทละครไง
เออ
ใช่เหรอแม่
ฉีกเลยเหรอคะคำตอบ
ใช่
เออเอาเป็นยังไงบ้างได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเซ็ตความแบบน่าลงน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โปรโมทละคร
รู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออ
ไม่เชื่อหรอ
อืมโปรโมทละครค่ะ
เออ
คนจะได้ไปดูซีรีส์กันเยอะๆค่ะ
แต่เราตั้งใจเปิดก่อนเลยเหรอครับ
ก่อนก่อนก่อนอะไรคะ
วันวาเลนไทน์ครับ
อ๋อก่อนก่อนวาเลนไทน์เดี๋ยววาเลนไทน์อาจจะมีอีกก็ได้
ว้า
<laughs> มันเป็นมันเป็น
ยวันวาเลนไทน์ต้องโปรโมทละครอีกไหมคะหรือว่าจะรู้โปรโมทชีวิตจริงอ่า
โปรโมทค่ะเพราะว่าละครจะ on air ไปถึงช่วงวาเลนไทน์
อ่า
แล้วถ่ายแบบอันนี้มันเป็นคอนเซปต์อะไรครับมันดูเหมือน ดูเหมือนแบบเออ
คอนเซปต์อะไรก็ก็คอนเซปต์ตามซีรีส์เลย
อ๋อ
เออ
งาน
อืม
ก็
คู่จะงานคู่จะมีอะไรออกมาอีกไหมคะ
หนูก็เขิน
งาน
บิวบิวนี่ดูกันหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้ดูแต่ว่าดูแบบ recap นิดๆหน่อยๆแม่
ดูย้อนหลังได้นะ
ดูที่
ได้
คะทาง
พี่แอฟลงเนี่ย
แม่
วิวค่ะ
แหละครับ
ไม่เอาสิอย่าดูในไอจี
พี่ ได้ครับเดี๋ยว
เออ
ต้องไปต้องไปดูในวิวค่ะ
พวกเราจะไปดู
เออ
อ่ะพี่แอฟครับขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับที่หมอดูทัก
อืม
นนกุลบอกว่าเร็วไปสำหรับเรารู้สึกยังไงบ้างครับเพราะเราเป็นคนโดนทักเลยว่า
แต่งงาน
ต้องรีบแต่งเดือนเมษาเพราะมันดวงมันจะได้หนุนกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนดวงน้องนนท์เขามีมีแบบ
ที่หมด
แนวอะไรอย่างเงี้ย
ทักทักว่าต้องแต่งเมษาเหรอคะ
ประมาณน่ะใช่ไหมที่ใน
เดือนเมษาครับหมอช้างทักว่าต้องรีบแต่งภายในเมษาปีนี้
เดือนเมษาเออ อืม
ดวงดวงมันจะดีขึ้น
ใช่เหรออาจารย์ช้างทักแบบนี้เหรอ
คุณคุณนั่นหวะ
ใช่ครับนนกุลตอบไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไม่พี่แอฟรู้สึกไงบ้างเพราะว่ามัน
อ่า
คือถ้าทักว่าอะไรที่เป็นเรื่องดีๆรับไว้ก่อนหมดเลยค่ะรู้สึกแบบอะไรดีๆขอรับไว้ก่อนเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
เออ อืมอืมอืม
แต่กับพี่แอฟเองความรู้สึกไงบ้างแบบเอออยู่คู่กันแล้วมันนวงมันหนุนนำไหมหรือว่าแบบอะไรสำหรับตัวพี่แอฟเอง
ใช่ค่ะก็ก็รู้สึกดีค่ะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็ไปได้ดีค่ะ
อืม
แต่ตัวพี่แอฟมองเรื่องแต่งงานยังไงบ้างตัวพี่แอฟเองถ้าเกิดมีหมอดูทักขนาดนี้แล้ว
จริงๆแล้วเคยพูดมาตลอดว่าไม่ไม่ได้เคยปิดกั้นเรื่องนี้แต่แต่สุดท้ายแล้วมันจะยังไงมันก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
เออแต่สำหรับเมษานี่มันกระชั้น
มัน
มันเร็วไปเนาะ
ชิดไปเนาะพี่แอฟเนาะมันแบบมัน
เร็วเร็ว
เออ
เกินไปไหมหรือว่า
อันนี้ไม่ต้องตอบก็รู้มั้ง
แสดงว่าไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะในสาย
เออ
ไม่ไม่
นี้
อ่าเออเพราะว่าดวงมันมีทุกปีใช่ไหมพี่แอฟ
ค่ะไม่ค่ะ ใช่ใช่
ปีไหนก็ได้
ปีหน้าจะ
ค่ะใช
ปีหน้าจะดี
ดีกว่า
่
กว่า
ใช่มันอาจจะเป็นเรื่องดีๆเรื่องอื่นก็ได
อ่าดูช่วย อ่าเออ
้
แล้ว
เนี่ย
สถานะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนบอกว่าเออเมื่อไหร่มันจะขยับขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนนกุลก็ฝากมาถามพี่แอฟด้วย
ว่าจริงเหรอ
ไม่นะอันนี้เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะไม่ใช่แอฟค่ะ
อ้า ย
เขาบอกว่าฝากพี่พี่ถามด้วยครับ
อืม
อ๋อค่ะ
เออ
หรือว่าเป็นอย่างนี้มันก็โอเคแล้วครับพี่แอฟ
เขาก็เรียกคู่รักไม่ติด
ใช่ใช่เพราะว่าเรา
อ๋อน้องบอก
แอป
เป็นคู่รักทรง
คู่รักไม่ติด
อ่า
อิทธิพล
แอป
ในโลกโซเชียลครับเป็น
อ่า
อ๋อ อ่ะอันนี้อธิบายได้
อ่
อ่า
เออ
า
<laughs> คืออันเนี้ยได้ได้คุยมีโอกาสได้คุยกันค่ะเขาก็บอกว่าคือเขาหมายถึงว่า ใครสะดวกเรียกอะไรเขาก็ไม่ขาดอะ
อืมอืมอืม จ้ะ
ใช
ค่ะก็ก็เรียกได้หมดค่ะ
่
อืม
ไม่งั้นแบบเดี๋ยวคนก็จะเหมือน question ว่าเอ๊ะทำไมเรียกอันนี้ไม่ได้เรียกอันนั้นไม่ได้จริงๆแล้วก็คือคืออะไรที่ทุกคนมีความสุขก็ก็ได้หมดค่ะเท่านั้นเอง
อ่าแต่แค่เราสองคนยังแบบมีมีของเราอยู่ใช่ไหม
ค่ะก็เดี๋ยว อ่ะมีอะไรอัปเดตอีกทีหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
แต่พี่แอฟก็ไม่ติดเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ไม่ติดอะไรเลยค่ะ ถ้า happy กันแอฟก็ happy
จริงๆตอนเนี้ยความรู้สึกมันขยับขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วอะคะจากวันแรกที่แบบอ่ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างมันดีขึ้นค่ะ คือจะถ้าจะพูดถึงเรื่องอะไรความสุขความสบายใจ ทุกอย่างมันมันมีแต่มากขึ้นสบายใจก็สบายใจมากขึ้นค่ะ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราคุยเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องแบบทุกมิติเลยเรารู้สึกว่าเออเราคับข้องใจตรงไหนสงสัยตรงไหนเราเราคุยกันได้แบบเปิดใจ
จ้ะ อืม อืม
อันเนี้ยมันคือจุดที่ ที่สบายใจขึ้นมากจริงๆแล้วเราพอมาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่าความสบายใจมันมันมีค่ามากอะ
อืม อืม จ้ะตอบดีมาก
แสดงว่าเรื่องสถานะก็ไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวรอดู
ไม่รีบ
ได้ค่ะ
มาเล่น TikTok เหรอครับ
คะ
มาเล่น TikTok แล้วเหรอครับ
เออเล่น TikTok
เอ อ
เออเขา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 รอ
ไม่จะเป็นดาว TikTok แล้วหรอ
เอ
featuring รอ collab อยู่
อเขารอ collab กับพี่แอฟอยู่
มือมือใหม่มากค่ะ ช่วยให้กำลังใจแอฟหน่อยได้ไหมคะ
เออ ต้องให้คน train ค่ะเพราะว่ารายนั้นเขาแบบว่าเล่นทุกวันเขาแบบว่ามีคอนมี content ตลอดเวลา
ก็เนี่ยแหละค่ะ
เออ
อยากได้ follower เพิ่มเป็นกำลังใจค่ะ
มันต้องลงคลิปคู่ค่ะพี่แอฟ
นะ เออเออต้องลงคลิปคู่พี่แอฟเออนี่มาเลยรับรองร้านแตกสามล้านวิว แล้วก็ร้านแตกพอล
ให้ให้กำลังใจงานเดี่ยวก่อนได้ไหมล่ะ
อ่า พี่แอฟอยากลองเปิดเองก่อนใช่ไหม
อะไรหนูเข้าไปช่วยกด
ใช่
อ่ะปรึกษาเขาไหมคะว่าต้องเล่นยังไงเลือกเพลงยังไงทำอะไรยังไง
ยังไม่ค่อยมีเวลาคุยเรื่องงานขนาดนั้นนะคะ
ยัง <laughs> อ่าอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้ลองลองทำไปก่อน
อ่าแต่สำหรับคนที่ลุ้นคอนเทนต์คู่ก็เดี๋ยวใจเย็นๆใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะก็ก็ไม่แน่ค่ะ
เออ เออ โอโอเคยังโอเคขอบคุณค่ะ
แต่เขาไม่ได้ จะบอกว่านนท์ไม่ได้บิวใช่ไหมให้เล่นหรือว่าพี่แอฟอยากเล่นเองครับสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
TikTok
อ๋อเขาบิวมาตั้งแต่ปีกว่าสองปีที่ถ่ายละครแล้วค่ะ
เออ
ตอนนั้นก็ฟังแล้วก็เฉยๆค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็อยากเล่นเอง
อ่า อ่ะต้องย้อนต้องถามว่าเพราะอะไรถึงยอมใจอ่อนเล่นเออทำไมถึงอยากจังหวะเล่นหรือว่ารู้สึกว่ามันยังไงดี
เออจริงๆอ่ะปีใหม่ก็เกี่ยวนะคะหมายหมายถึงว่าการเริ่มต้นปีใหม่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็แค่มานั่งคิดแบบง่ายๆเองอะค่ะว่าเอ๊ะยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำแล้วก็
อ่า อืม
TikTok นี่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆหนึ่งในนั้นที่เรารู้สึกว่า
อืม อืม
ตั้งตัวนานเหลือเกินรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำจะทำยังไงดีจะทำรูปแบบไหนดีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคิดคิดอยู่นั่นรู้สึกว่าเออทำทำไปเลยไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ต้องไม่ต้องตั้งค่าขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไปเถอะ เออ จ้ะเออค่ะพี่แอฟไลฟ์พี่แอฟทำแต่งหน้าก็มีคนดูแล้วค่ะ
เหรอเหรอ
จริงๆเชื่อหนู <laughs> หนูยอด follow หกร้อย <laughs> จะบอกให้เชื่อโอเคไหม
ได้ครับพี่แอฟขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ครับ
ไปแนะนำเขาเฉยเลย
ค่ะ มา follow ด้วยนะ
<laughs> ได้แม่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ